สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานนะครับ วันนี้พามาเบิงฉลองครบรอบ160 ปี อำเภอตระการพืชผลนะครับเนาะพี่น้องกำลังเฉลิมฉลองกัน นะครับบรรยากาศ ผมสิบ่เข้าไปภายในครับ เพราะว่าคนหลาย นะครับฟังอยู่ข้างนอก ตอนนี้คือหนองขุหลุครับ นี่คือหอไตรนะครับ หอไตรอำเภอตระการพืชผลหนองขุหลุ นะครับ มีมานาน 160 ปีแล้วครับพี่น้อง อ่ะพาไปชมบรรยากาศ นะครับ วันนี้มีงานคึกคักครับผมไปชมกันครับผมไปชมกันครับพี่น้อง ครับผมนี่คือบรรยากาศทางเขางานเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอัน หอไตรหนองขุหลุนะครับพี่น้อง หอไตรหนองขุหลุนี่ก็สร้างขึ้นมา พร้อมกับ บ้านคุลุอำเภอตระการนะครับซึ่งมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นตำบลคุลุ นะครับ นี่ครับบรรยากาศเพิ่นก็ตกแต่งนะครับ สวยงามครับ ประดับประดาไปด้วย ไฟแสงสีเนาะ นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง คนมาหลายเลยครับ นะครับอำเภอตระการนี่ก็ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่ นะครับ ในจังหวัดอุบลนี่ก็ หนึ่งในนั้นก็มีอำเภอตระการนะครับ ถือว่าเป็นอำเภอที่ มีประชากรอันดับต้นๆนะครับ นี่คือเป็นไฟ กระพริบเนาะเพิ่นเอาวางไว้กับพื้น มองเบิ่งเทื่อมันคือจังกับทองคำพี่น้องคิดคือผมบ่ครับ คือจังทองคำเนาะระยิบระยับ นี่คือมันเป็นไฟ ไฟกระพริบหรือว่าไฟ ประดับ แต่ว่าเพิ่นเอามาวางกับพื้นดิน ก็ให้สีสันบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะ นะครับก็เป็นไอเดียที่ว่าโอเคนะครับ งานนี้ก็สิเป็น นายก เทศบาลเพิ่นเนาะหรือนายกเทศมนตรีเพิ่นนะครับ น่าสิเป็นแม่งานจัดงานเนาะครับ เพราะว่า ยกระดับเป็นเทศบาลไปแล้วนะครับ ตำบลคุลุนะครับ ก็ถือว่าเป็น นะขึ้นกับจังหวัดอุบลนะครับนี่ สัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลก็คือดอกบัวงามเนาะเอานี่ครับให้เบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศ นะครับ ก็สิมีเสียงเพลง นะครับ มีการร้องเพลงสนั่นหวั่นไหวนะครับ เพราะว่า มีงานนะครับมื้อนี้ ฉลองครบรอบ660 ปี ก็ถือว่ามาสร้าง เพิ่นบ่ให้เข้าไปนะครับเพิ่นมีป้ายบอกไว้ก็ชม เอาก็ให้สีสันไปอีกแบบนะครับเนาะ พี่น้องบางคนมันอาจสิเห็นแล้วก็บ่เป็นหยังครับ บางคนเพิ่นบ่เคยเห็นก็ เนาะลองเบิ่งไปพี่น้อง บ้านคุลุนี่ครับคุบักใหญ่เลยครับนี่ คุบักใหญ่เลยคนก็มาถ่ายรูปหลายเป็นคุ เป็นภาชนะชนิดหนึ่งที่เอา ใส่ตักน้ำนะครับเนาะ ตักน้ำมันก็มีตำนานอยู่ บ้านคุลุนี่เนาะ มีตำนานในนิทาน ในนิทานนะครับ เรื่อง ท้าวคันธนามนะครับ เอา คนสมัยก็อาจสิได้ฟังออนซอนตระการนะครับ สโลแกนของเพิ่นนะครับ ก็สิมีป้ายบรรยายนั่นโน่นนี่ นะครับ ก็จั่งมา ผู้ใดมีโอกาสได้แวะ ก็จั่งมาชมเบิ่งนะครับเนาะ มีหลัก ฐานเพิ่นบันทึกไว้หลากหลายนะครับ จุดเด่นของเพิ่นก็คือหอไตร สมัยแต่กี้ผมเป็นเณรน้อยนี่ หนองขุหลุนี่เป็น สถานที่หนึ่ง ที่ชอบมานะครับ สมัยแต่กี้ผมก็บวชเรียนอยู่ วัดศรีโพธิ์ชัยนะครับเนาะ เวลาวันหยุด หรือว่างเว้นจาก กิจวัตรก็สิพากันมานะเณรน้อยครับ มานั่งมา แต่กี้มันบรรยากาศคนมันจะบ่ได้คึกคักคือแต่กี้ เพราะว่าบ่ได้ ตกแต่งนะครับ บ่ได้ พัฒนาคือสมัยนี้ แต่กี้มันเป็นธรรมชาติครับ เป็นหนองธรรมชาติ มีงัว มีควาย มีเลี้ยง มีเขาเจ้าดำนานำสมัยแต่กี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยกระดับพัฒนาแบบ เนาะ นี่ครับ มีสะพานเข้าไปนะครับ หอไตร หอไตร มันจะมีหอไตร จังหวัดอุบลนี่ที่ผมเห็นก็จะมีหอไตรวัดทุ่งศรีเมืองเนาะ แล้วก็จะมีหอไตรหนองขุหลุนี่ครับ อายุใกล้เคียงกันเลยครับ หอไตรสองหอไตร สมัยแต่กี้มันก็ เป็นที่เก็บหนังสือเนาะ หนังสือใบลาน ไว้สำหรับศึกษา สำหรับพระภิกษุสามเณรนะครับ เอาไว้ ผู้มาบวชเรียนเขียนอ่านนะครับ ก็ใฝ่รู้ แต่กี้เพิ่นก็จะมา ใส่สำหรับเป็นที่เก็บหนังสือ นะ ก็เป็นภูมิปัญญานะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศงานฉลอง ก็สิมี นะครับ ประดับประดาไปด้วยไฟ ก็งามนะครับเนาะ ถามว่าเบิ่งบรรยากาศกลางวันกลางเว็นนี่ก็สิ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ สิบ่มีสีสันนะพี่น้อง พอมาในกลางคืนนี่ โอ้ ครับผม เฮ็ดให้มีบรรยากาศ มีสีสัน สีแสงเนาะ นะครับ บ่ว่าเป็นมนุษย์ บ่ว่าเป็น แนวใดก็ได้ แสงสีเฮาก็สิ เฮ็ดให้ตื่นตาตื่นใจเนาะ เฮ็ดให้เกิดจินตนาการนะครับ แสงสีเสียงนี่มันเป็น สิ่งที่ อยู่คู่กับโลกนะครับ ส่วนหลายเฮาก็ต้อง หลงใหลได้ปลื้มนะครับ พอได้สัมผัสตื่นเต้น บางทีเพิ่นก็ประดับไฟเนาะ สลับ เป็นสีแดง สี ฟ้าก็มีนะครับ สีเขียวก็มีนะครับ ข้างล่างนี่เป็นน้ำนะครับ ข้างล่างนี่เป็นน้ำ ข้างบนนี่ ผมก็บ่ทันขึ้นไปเบิ่งจักเทื่อหรอกครับแต่กี้เพราะว่ามันขึ้นบ่ได้เนาะเพิ่นว่ามีการเก็บหนังสืออยู่ในหั้นเป็นหนังสือใบลาน นะครับผมว่าปลวกก็คือสิขึ้นบ่ได้เนาะเพราะว่ามีน้ำเนาะเป็น ภูมิปัญญาชนิดหนึ่งในการเก็บตำรับตำราสมัยตะกี้ นะครับ พวกมดก็สิขึ้นบ่ได้เพราะว่าน้ำเนาะ ยกเว้นมดลอยน้ำมาก็มาขึ้นติดแล้วก็อาจสิขึ้นไปก็ได้ เอ้า นะครับ มันก็ นี่ครับ ฝั่งทางพู้นก็สิเป็นการแสดงนะครับผมตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณหอไตรครับพี่น้อง นะครับพาเบิ่งหอไตร นะครับคู่บ้านคู่เมืองของ ตำบลขุหลุอำเภอตระการนะครับบรรยากาศ นะครับ สวยงามเวลาค่ำคืน นะไผบ่เคยมาเที่ยวก็มาเด้อครับอำเภอตระการจังหวัดอุบล นะครับหนองขุหลุเดี๋ยวนี้พัฒนาดีแฮงครับ นะมี ถนนในการวิ่งออกกำลังกายเนาะครับเนาะ เฮ็ดแบบดีนะครับ โดยงบประมาณของรัฐบาลนะครับของ ถือว่าเป็นงบประมาณของแผ่นดินนะครับเพิ่นเอามาพัฒนาเนาะ นะครับ ถือว่าผู้นำเพิ่นก็มีวิสัยทัศน์ ในการพัฒนาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับบรรยากาศ ก็เฮ็ดมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะ พูดถึงว่าอำเภอตระการก็มีหลายหม่องเลยครับ เหมาะแก่การพัฒนาเนาะ บ่ว่าสิเป็น เขื่อน ห้วยถ้ำแข้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งคือกันนะครับหนองขุหลุนะครับแล้วก็มีหลายตำบลนะครับที่เพิ่นมีเขื่อนมีแม่น้ำงามๆนะฮะ ก็รอการพัฒนานะครับคันมีการพัฒนามีหลายตำบลได้พี่น้อง นะ เพราะว่าคันมีแต่ละตำบลแต่ละอบต.คันเพิ่นเอามาพัฒนาขึ้นคือจั่งเทศบาลขุหลุนี่ ห้วยผมว่ามันก็ อนาคตลูกหลานมันก็ มีหม่องพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เอาให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องอันนี้ผมอยู่บริเวณ หอไตรหนองขุหลุเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศ นะครับโอ้ คนหลายหลายครับพี่น้องเลย คนหลายแฮงครับแต่นี่ ผมมาจุดนี่สิบ่ค่อยมีคนเพราะว่ามัน
ตอนนี้ประธานได้กำแบงค์ร้อยจนมือเปียกหมดแล้ว แค่คนเต้นอย่างเดียวเท่านั้น ใครออกมาร่วมสนุกได้ทิปทุกคนนะฮะ ซาโลโบกเรียวโบกเรียวฮักเทโหละนอ โยกหน่อยโยกหน่อย ถึงโอ้ทองที่เคยนอนหัวใจวายวาย จากมาหลายที่จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้ข้ามฟ้า ให้คนนี้เลย ฉันเคยอยู่มา จะเป็น วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า ดูลุงเสื้อขาวเต้นเนี่ย หลวงปู่เปื้อน ดูนี่ดูสเต็ป ขึ้นสักการะบูชา อรุณจักกันทั่วหน้า เต้นตามเต้นตาม ตัวใครไปจระเข้สามพา วัดโพธารามยังจำ ทำตามทำตาม ตอนเด็ก คนนั้นทำได้ไหม ลมเย็นละวิ่งเล่นที่ไหน หลวงปู่คุ้มครอง เป็นนักร้องเมืองสุพรรณเต้นตามหน่อย อยากไปกราบพัน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้ง ก่อน ขณะนี้หัวหน้าคณะออกเรียบร้อยแล้วฮะ ขอพรให้ดังอีกที ขอเสียงตบมือให้กับแดนเซอร์ที่ ช่วยเสกคาถา แม่แฟนเมตตาปราณี โอ้โหนี่ครับตัวอย่างที่ดีคนนี้เลย ติดวัดโพธาราม เย้
ใครครับ เสื้อสีส้มลูกใครครับ
ยกขาหน้าด้วย
ถ้าไม่มีผู้ปกครองกูจะเอากลับบ้านนะครับ
ทำไมยังไม่สุก
ฮะ ยังไม่สุก ไม่ได้ คนเดียวอะไม่ได้ ยังไม่ได้
ทำไมเอาไปคนเดียวอ่ะ
ฮะ
ลำบากไปศัลยกรรมเลยนะนอนตะแคงที่ตาดำไหลรวมกันเลยเนี่ย
อะไรของลูกเขาดีกว่าเพราะว่าพ่อเขาเป็นนักมวยเก่า คนหลายคนแล้ว ตกลงลูก
โดนเด็กตลก
ตกลงก็ไม่มีแม่ใช่ไหมครับ ใครลูกใครลูกใคร มานี่เลยมานี่แกเนี่ยมานี่เลย
คนไหนเป็นแม่ฮะ กรุณาช่วยปรากฏตัวหน่อย
แม่ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไรนะ รู้ไหม นี่สรุปเลยนะจะโดนตะไคร้แล้วเหรอ
กี่คนแล้วล่ะแกกี่คนแล้วลูกเหรอ เอาคนเดียวไม่ค่อยขยันเท่าไหร่
ไปกี่คนลูกแกนี่นะ